กราบสวัสดีมิตรรักชาวหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอนำทุกท่านมาวิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 24 นะครับที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะคาร์เลสเบอร์ลี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอรบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับที่รับชมหรือว่าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและก็หวังว่าช่องนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆเราชาวหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านได้พบปะพูดคุยกันอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยอดวิวนี่ก็ถือว่าชื่นใจได้อยู่นะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับแต่ว่ายอดติดตามก็ยังคงน้อยอยู่นะครับก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับที่รับชมก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับบางท่านอาจจะลืมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่นัดที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็เดินทางออกไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ปราชัยกลับมานะครับ มันก็มีเสียงซุบซิบ เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับเสียงเมาส์ทั้งแฟนๆทีมอื่นบ้างแล้วก็ทั้งแฟนๆทีมหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างนะครับว่าโอ้โหเล่นแบบนี้ไม่ได้แชมป์หรอกนะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้แค่นี้แหละตกม้าตายไหมละเมิงหงนะฮะแชมป์ว่าวอีกแล้ว ยกแชมป์ให้แมนซิตี้ไปเถอะบางคนก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่นะครับโอ้โห แบบ แม่ นะฮะใจเย็นๆนะครับพี่น้องใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นๆกันนะครับเพื่อนบ้านที่น่ารักนะครับ หนทางมันยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ถือว่า นัดที่แล้วเราก็ทิ้งความหลังลืมความหลังกันไปนะครับ นะแต่ว่าก็ว่ากันตามตรงนะครับหงแดงลิเวอร์พูลของเราในขณะนี้ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดแมนซิตี้นี่ชนะนัดตกค้างเล่นเท่ากันก็ยังนำหงของเราเนี่ยอยู่แค่แต้มเดียวเองนะครับไม่ได้ห่างเป็น10กว่าแต้มอย่างกับทีมอื่นๆโอ้ย ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ห่างเป็น10กว่าแต้มนะครับที่จะได้หมดลุ้นนะครับนี่หงแดงของเรานี่เพิ่งแพ้ไปแค่นัดที่2ในฤดูกาลนี้เองนะครับเอาละครับระบายซะยาวยืดกันเลยนะครับในวันนี้ก็ในวันเสาร์นี้นะครับแมนซิตี้ก็จะลงเล่นก่อนนะครับถ้าซิตี้ นะครับชนะขึ้นมานะครับก็จะนำหงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเวลา4ทุ่มนะครับก็จะเป็นคิวของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะพบกับเบิร์นลี่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลชนะได้ก็จะกลับขึ้นไปดังเดิมนะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมขอนำทุกท่านมาวิเคราะห์นะฮะก่อนเกมคู่นี้กันนะครับระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากับเบิร์นลี่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมในนัดนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านในเกมนี้นั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ เจอร์เกนคล็อปครับกุนซือเฮฟวี่เมทัลของหงแดงลิเวอร์พูลก็เพิ่งพาทีมพบกับความปราชัยในนัดที่แล้วนะครับเป็นนัดที่2ในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากพ่ายให้กับ อาร์เซนอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับเข้มข้นอลหม่านกันสุดๆนะครับหลังจากผ่านไป23นัดนะครับลิเวอร์พูลยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยการแข่ง23นัดมี51คะแนนนะครับนำทีมอันดับ2อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่2คะแนนแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ยังแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับส่วนในรายการอื่นๆลิเวอร์พูลก็ยังมีลุ้นอยู่ทุกรายการนะครับ เข้าชิงคาราบาวคัพไปแล้วนะครับจะพบกับเชลซีในวันที่25ที่สนามเวมบลีย์นะครับส่วน FA คัพนี่ก็ จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับหลังจากที่นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนักบุญแดนใต้เนี่ยครับเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้นะครับ ก็จะมาเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลเราส่วนยูโรป้าก็ยืนรออยู่แล้วนะครับผลงาน5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับก็สามารถเก็บชัยไปได้3นัดนะครับเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดล่าสุดนี้นะครับในเกมนี้นะครับทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังจะไม่มีโจเอลมาติฟนะครับสเตฟานไบเชติส คอสตาซิมิกาสนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโดมินิกโซบอสไลนะครับแล้วก็อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงนัดล่าสุดนะครับส่วนในรายของวาตารุเอนโดนะครับที่กลับมาจากการรับใช้ชาติญี่ปุ่นแล้วก็น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ คาดการ 11 ตัวจริงที่จะลงสนามในนัดนี้ ทีมของเจนคอปก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านอลิซงเบเกอร์แบ็คขวาจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แบ็คซ้ายทางวูสกอร์นี่ให้มาเป็นทางด้านโจโกเมสนะครับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับออกตัวก่อนในนัดนี้เซนเตอร์ฮาฟนะครับเซนเตอร์คู่ก็จะเป็นทางด้านเวอร์จิลฟันไดจับคู่กับน้องขวัญนะครับจาเรลควันซ่านะครับ กองกลาง3คนก็จะมีทางด้านฮาวิเอเลียสนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ3ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นทางด้านดิโอโกโชต้านะครับดาวินนูนเยสแล้วก็หลุยดีอาร์สนะครับ เรามาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับเดอะคาร์เลสเบิร์นลี่นะครับ ทีมของแวงซองกอมปานีนะครับกุนซือของเบิร์นลี่ในช่วงหลังนี่ก็พาทีมทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเก้าอี้นี่ก็ชักจะร้อนๆหนาวๆนะครับในนัดล่าสุดนี่ก็เพิ่งเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมไปด้วยสกอร์2-2นะครับ ส่งผลให้ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังรองบ๊วยอยู่อันดับที่ 19 นะครับจากการลงเล่น 23 นัดมี 13 คะแนนนำทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนในรายการ FA ครับก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดยังไม่พบกับชัยชนะนะครับสำหรับทีมของแวงซองกอมปานีทำได้เพียงเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดด้วยกันนะครับ ในนัดนี้นะครับก็ยังจะหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานเลสมอนนะครับลูก้าโคโรโชนะครับ ชาลีเทเลอร์จอร์แดนบีเยอร์นะครับแล้วก็ฮาเนตโดโคซี่นะครับคาดการ 11 ตัวจริงของเบอร์ลี่ในนัดนี้นะครับทีมของแวงซองกอมปานีก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ ผู้รักษาประตูจะใช้ทางด้านเจมส์ทรัฟฟอร์ดนะครับแบ็คขวาก็จะเป็นลอเรนอิกซิกนอนนะครับแบ็คซ้ายวิตินโย เซนเตอร์แบ็คนะครับก็จะใช้ทางด้านดาราโอเชียนะครับจับคู่กับแม็กซิมเอสทีฟนะครับกองกลาง 4 คนก็จะเป็นทางด้านกุดมุนซันนะครับเซนเดอร์เบอร์เก้นะครับบราวฮิล วิลสันโอโดเบิร์สนะครับ หน้าคู่ก็จะเป็นทางด้านไลลี่ฟอสเตอร์จับคู่กับทางด้านดาโทโฟฟาน่านะครับ สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ5นัดหลังสุดนี่ลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยได้ไปถึง4นัดด้วยกันนะครับเบอร์ลี่นี่ชนะลิเวอร์พูลแค่1นัดเท่านั้นนะครับถือว่าสถิตินี่ก็คมกันพอสมควรนะครับในช่วงหลังๆลิเวอร์พูลพบเบอร์ลี่นะครับจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเชื่อว่านัดนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนี่ก็จะต้องใส่เต็มที่บี้เต็มถังนะครับใส่เกียร์ 5 เดินหน้าเต็มที่เพื่อเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมานะครับ และในนัดนี้นะครับสนามแอนฟิลด์ก็ยังจะเปิดรับผู้ชมนะครับได้เต็มที่หลังจากที่ได้ทำการต่อเติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความจุน่าจะอยู่ประมาณ 60,000 ได้นะครับเพราะฉะนั้นเสียงปลุกเร้า จากผู้เล่นคนที่ 12 นะครับจากแฟนๆในนัดนี้จะทำให้นักเตะลิเวอร์พูลนี่วิ่งกันแบบ500แรงม้านะครับท้าโถมเข้าใส่ผู้มาเยือนอย่างแน่นอนนะครับ ค่าสกอร์นะครับในนัดนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะครับผมให้สกอร์เป็น3-0นะครับลิเวอร์พูลชนะไปได้3-0นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างนะครับคิดว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะสกอร์เท่าไหร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้สุดท้ายนะครับผมขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ